โอเคผมก็กราบสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้นะผมพี่ก็อยู่ในเว็บ ดี ไอ ดี Store Shop นะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้โค้ดนะวันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะทุกคนใครอยากได้โค้ดก็เดี๋ยวเราเลยนะทุกคนก่อนอื่นนะเราต้องสมัครกันก่อนนะทุกคนสำหรับวิธีการสมัครเว็บนี้นะผมก็ง่ายๆนะทางด้านบนจะเป็น user ครับผมบรรทัดที่สองจะเป็นรหัสผ่านบรรทัดที่สามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยครับผมพอกดสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะผมโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ก็คือเติมเงินครบสองเก้าเก้าจะได้เครดิตคูณสองนะทุกคนเลยอย่างเช่นเราเติมสามร้อยเราก็ได้หกร้อยนะทุกคนเราเติมห้าร้อยเราก็ได้หนึ่งพันนะครับผมตามนั้นเลยนะ โอเคนะผมก็ ไอ ดี นะก็จะมีหัวค้า ไอ ดี หมวก F นะ ไอ ดี โคตรรวยนะครับผมแล้วก็จะมี ไอ ดี ปืนอัพเลเวลนะทุกคน ไอ ดี หมัดเทพก็มีนะผม ไอ ดี หัวขาวก็มานะผมใครชอบไหนก็จับได้เลยนะครับทุกคนโอเคนะผมก็สำหรับวิธีการเติมเงินแบบนี้ผมก็จะเป็นการเติมแบบสองขวัญนะทุกคนสำหรับใครที่เติมซองขวัญไม่เป็นนะผมก็สามารถดูคลิปตรงนี้ได้เลยแล้วก็เอาลิงก์ซองขวัญมาใส่ตรงนี้นะครับผมแค่นั้นเองง่ายๆนะครับ แล้วก็นี้ครับผมสำหรับน้องๆไหนนะที่อยากได้โค้ดนะไปที่เติมโค้ดเลยครับผมแล้วก็ใส่โค้ดตามที่พี่ใส่ได้เลยนะครับทุกคนนี่ฮะ ตามนี้เลย ดี ไอ ดี ขีดนะผมสี่หนึ่งห้าหนึ่งนะครับตามนี้เลยแล้วก็ตรวจสอบนะผม แค่นี้ก็ได้แล้วทุกคนก็ตอนนี้พี่ได้มาหนึ่งร้อยเครดิตนะทุกคนใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับตามนั้นเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะผมว่า มันใช้ได้จริงหรือเปล่านะทุกคนก็ถ้ามันไปดูฮะนี่ มันใช้ได้จริงหรือเปล่าฮะทุกคนคือหนึ่งร้อยคือคือ ไอ ดี ละเก้าเก้าอย่างเงี้ยทุกคน คือโอเคจัดเลยแล้วกันนะทุกคนหัวว่าวันนี่แบบวันนี้ โอเคทุกคนพี่ได้มาแล้วผมสำหรับ ไอ ดี นะครับผมก็จะเป็น ไอ ดี ที่เชื่อมเฟซนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันดีกว่าครับผมมันจะเป็นขนาดไหนนะทุกคนไปไปดูครับผม โอเคทุกคนก็ตอนนี้ผมพี่ก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็จะเป็น ไอ ดี หัวบาวันนะทุกคนแล้วก็จะมีเสื้อ potential นะครับผม มีหมัดนะผมมัดน้ำนะทุกคนแล้วก็นะผมมัดน้ำมาใหม่นะทุกคน มันเพิ่งมาใหม่ไม่กี่วันเนี่ยทุกคนแล้วก็เนี่ยผมกางเกงกางเกงปีกนกสีฟ้านะครับเสื้อ potential หน้ากากเป็นหน้ากากไฟนะทุกคนหน้ากากลาวานะ มีปืนอัพเลเวลเจ็ดหนึ่งกระบอกครับผมเป็นซองยาวนะครับอัพเลเวลเนาะโคตรตึงทุกคน สำหรับใครที่อยากได้ดีแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะทุกคนก็ลองไปสุ่มมาดูนะทุกคน คือตึงๆเลยอะ โคตรตึงนะทุกคนโอเคผมก็มานี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมวันนี้ก็บ๊ายบายครับ